วันนี้เราจะมาทำสังขยาที่ทั้งอร่อยและง่ายดายกันค่ะ สังขยาที่ใครๆก็รู้จัก มาดูกันว่าสังขยาที่เนียนนุ่มถึงใจทำอย่างไร ก่อนไปรับชม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องต่อไปค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง iJUSTreview กันอีกเช่นเคย จากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำวิธีการทำขนมปังสูตรโฮมเมดไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาทำสังขยาเพื่อกินกับขนมปังที่เราได้ทำก่อนหน้านี้ อันดับแรก ในการทำสังขยาให้เราล้างใบเตยทีละใบให้สะอาด นำใบเตยที่ล้างเสร็จแล้วมาหั่นเป็นท่อนเล็กๆ เพื่อที่จะนำไปตำให้ละเอียด จากนั้นเติมน้ำหนึ่งถ้วยลงในใบเตยที่ละเอียดแล้วมาขยำใบเตยกับน้ำจนออกสี เทลงผ้าขาวบางแล้วบีบคั้นจะได้น้ำใบเตยที่เข้มข้น จากนั้นเตรียมกะละมังใส่แป้งกวนไส้หรือแป้งข้าวโพดหนึ่งถ้วยสี่ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายห้าถ้วยตวง ดอกเกลือหนึ่งช้อนชา คนให้เข้ากัน ให้น้ำตาลมันแทรกเข้ากัน แล้วใส่ไข่ทีละฟอง คนต่อไป ทำไปเรื่อยๆจนครบห้าฟอง จากนั้นใส่น้ำใบเตยที่เตรียมไว้แล้วลงไป ใส่กะทิอร่อยดีหรืออัมพวา สองกิโลกรัม คนทั้งหมดให้ละลายเข้าด้วยกัน ถัดมาให้ไปตั้งเตากวนไฟอ่อน กวนไปทางเดียวกันจนข้นเหนียว โดยดูจากริมของตะกร้อตั้งไม่ล้มเป็นใช้ได้ เมื่อข้นแล้วให้เราค่อยๆเทนมจืดลงไป กวนให้เข้ากัน เสร็จแล้วยกขึ้นจากเตา และแล้วเราก็ได้สังขยาไว้กินกับขนมปังที่เราทำเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูง่ายใช่ไหมล่ะ เพื่อนๆลองทำสังขยากันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ